แล้ว
ตัวกินอย่างนี้
สบายดีพี่น้อง
เด็กน้อยนะบอก
เดี๋ยวน้อยนะ
เปิดมาประเทศกินหยังเนาะนะ
แกงหน่อไม้มาเลยพี่น้อง
น้องแคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ข้าวหุงอีก
สบายดีพี่น้อง น้องแคนบอก ใช่
มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเสี่ยวกับ ห้องเสี่ยวก็มากิน
แกงหน่อไม้ซุ่ม
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ชวนไปกินปลาอยู่โต่ง
บรรยากาศดีได้พี่น้องเอ้ยอยู่โต
ไปบ่
ผู้บ่าวน้อยว่างบ่เนาะ
ไปกินน้ำกัน น้องควร
ชวนผัวน้อยไปหาเล่นน้ำนะเฮ้ย
เอามวย
เนาะ
บุกตองปลา
พอดีเลยพี่น้องทางส่วนทางจอดไปเล่นน้ำ
วาย
นางบอกไป
นวลเนียบ่นวลเนียกันอยู่หวยเพราะว่า นั่งติดธุระด่วน
นางไปเอาเท้านางก็รีบมาเลย
บ้าเนาะ
พามาเด้อจ่อยสิพาไปเล่นน้ำ
เราตัวไปหาหมอโม่อยู่เพื่อนมาเฮ้ย แต่ตอนนี้ไปนะเพราะว่าหมอว่าอยู่หน้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสิบแซ่บน้ำกัน
ต้องใช้มีเฟซบุ๊ก มีเฟซกันแล้ว
มันไปดูบ่
โทรหากันได้
มาเด้อพี่น้อง
เสียดีเลย
แม่นะ ไม่ได้หน่อย
จะได้
กินลาเท้าเอง
คุณทำกินฝีมือแม่มิ่นแล้วจะมันทำลงมานะอิ่มแล้ว
จังหวะแล้ว แซ่บ
แกงหน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย
เอาลงไปลวกในลาบแกงน้ำมันแล้ว
กินแล้วก็ไปไผไปมัน แกงหน่อไม้ไล่
มันไหลวะ
ไม่เอ็นะเขากินอะไร เต็มบ่วงเลย ลวกน้ำแกงน้ำมันทอด
มึงตายอีกบ่บ่
หมักเนาะ
สุดใจในเฮือนกัน
ข้าวผัดอะไรก็ยังหมัก
ถ้ามีดาบเท่าใส่อันกับแกงหน่อไม้นะโอ้ยกินหมดเฮือน
เออกูก็หากันได้ยินนะเฮ้ยครั้งแรกพี่น้องกินแกงหน่อไม้ใส่เท่านี่นะ
บ่
แต่อยู่เพื่อนเฮาน่ะเป็นประจำพี่น้องเอ้ย กะเพรา
เนี่ย
แม่น
กินประจำ
มากเบิด
ทางเพื่อน
เอาเท่าคู่กับแกงหน่อไม้ แต่มาคุยเบิดทุกคน
ตำหุ่งบ่
กินได้เบิดตำมะฮุ่งก็กินได้กะเพรา เพื่อนเฮา
แต่สุดท้ายกินแต่
มากสไลด์พี่น้องระหว่างมาลากินนก
อันเอาเฮ็ดมาถามนั้นแล้วแกงใส่นะใกล้สิโป้งแล้วผึดลงเลย แซ่บไหม
มักสไลด์มักกระดอมเป็นใส่
มาเลย
อยากกินเนี่ยไปตาสิบคมนำ
ฮะ
กินหมากอะไรแหละ คม
คือแบบป้าว่ายำมัน
ก็กินดิบนั่นนี่เพิ่นว่าคิวอยู่เพื่อนเฮา
เออเจ๊ก็มันสิบ่มาหาเฮานะ พวกมันเป็นของตาย ก็มันนอกนะ สมมุติว่าเลิกกับผู้อื่นไปมันก็ไปเกาะมันก็ไปหาเขาแล้วบัดนี้
ก็ได้คือเก่า ตอนนี้คือสิ เลิกกระบะโม่มาได้ ลังมาแรง
มาเกาหลี
หักเบาเกาหลีแบบมาดมเฮาเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเนาะ
ซิวจนขึ้น
อัน มักอัน มักบ่าวเกาหลีมักบ่าวโม่นะพัดบ่กล้ากอดเขา
แม่น
ปฏิบ่าวควันเพราะว่า โอ้ยสำสิกอด
ห้องใกล้ห้องครัว
อืม
FC เพิ่นถามมาโอ้ยเมียบ่ฮ้ายบ่เมียบ่หึงบ่โอ้ยพี่น้องเมียเพิ่นบ่หึงบ่หึงดอก
ท่านผู้ยิ่งกันเด้
ถ้าผู้หญิงน่ะว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ว่า <laughs>
ย่านบ่ได้เมื่อใกล้ฮอดเฮือนอยู่มันผู้หญิง
ที่ว่าก่อนมันยังดอกซาตัวใจตัวเองเหรอ
แต่ผู้หญิงมึงเซ็ตกูแล้วบ่เคย
อืม
กูยังบ่ได้กินข้าวแลงอยู่พวนดิ
อืม เฮ้ยบอกยังเฮ้ยอัน ในคลิปเนาะ
อืม
ไอ้บ่เนี่ยค่ะ
มันยังหนึ่งเขา
เอามาได้ น่าจะเข้าอันแข็ง
เขาเห็นมันเห็นแสบ
มันสิบ่อันนั้นบ่บวงอันขูด
เลี่ยมมือ
อืม ครั้งแรกของแม่บอกเจนกินอันข้าว ใส่หน่อไม้
มาครั้งแรกว่าซ่าน
อีหลีเลย
ตะปูสดบ่เลย
รถ
เอาพ่อเลย
ค่ะ
อืม
พอแม่นั้นละมักแกงหน่อไม้นะ พยาบาลสาพอนะ แต่ว่า บ่มักอย่างเดียวว่าปูเน่า
ว่า คือละหมักสุดใจ
เออคัน บักมี่หั่นนะโอ้ยปูปูปูหมดน่ะ มีน้อยก็สุดยอดไอ้หากกับมักแกงหน่อไม้เนาะ ครอบครัวเขานะ
แต่ว่าใส่อันนี้พี่น้อง กระปูเน่า
ยามน้ำด้าเนาะเขาสิ แก้ปีกแก้อันเอิร์กมันแหละวี่ขึ้นขี้ต้ม
จอย
เอาอยู่ไหน
วี่ขึ้นข้างหน้าแล้วเขานะ
ลงลงลง
ได้กินแหละถ้าได้กินกับปูเน่านะไม่แห้งกันยาก
เวลาไปเอาเท่าแล้วมันก็จะหลีกกันแล้วเด้อเด้อมึงลงมาสู่กูนี่อีบ้า เพราะว่าอ้อมขวมห่วยผู้ไปเอาเท่ากันนะไปหาบักขอดบ่จักเนาะ
มื้อนี้
อีบ้าอันนี้
เอ้า
เออหลีกเฮือนกูเฮ้ยไปเอาเท่านะ
ไปพอกันอยู่ใช่ค่ะเขาเอิ้นอยู่น้อง
ห่วยผู้อยู่น้องเท่าผู้มึงมาใส่เฮ้ยผู้อ้อมน้องสโนเออว่าอีบ้า
เขาบอกโทรหากับปติ
อ้อมไปหาผู้ชาย
เจ๊ชาแดกกระทำแบบ จอดไปใช่เฮ้ย จากเด้อว่ะ
อืม
ว้าวไม่ได้โทรหานาง
เช้ามานี่มันไปหาส้มเฮือนแล้ว ใส่เกือบบุญลงน้ำอีกได้
นางว่า
ลงมาพี่
ส่งไหม
ตัวนี้บ่ยากไก่ขาวนะ
อืม น่ะ
อืม
เอาบ่
เห็ดไม่ได้
กูแค้นนะ
อืมน่ะถ้าเรามันยังหู
แต่เก่าคือว่าปลาคอ
ไก่แล้ว
ไปก็ได้ปะ
อืม
โอ้ยอยู่ในอันตัว
ปั้นน้ำมุงปฏิเป็นมียุคนเฒ่า
บ่ยังเฮ็ดบ่เป็นของเฮา
ผูกแขน
อืมเพิ่นขอกิน
ตอนนี้ มาปีปลาหอแม่ประเภทผูก
เอาแบบ
เย็บอยู่เป็นขีด
ให้ไม่หมายถูกงั้นเนาะ
พอบ่
แม่ผัวตายกับประโยชน์เนี่ย
ประเภทผูกหาแห้งอะไร
นี่ก็คือให้ไม่หมาย
กดออกอยู่เฮ้ยเฮ้ยเห็นไปที่เยอะ
ให้ไม่หมายผูกแค่น่ะ
อืม
ไปที่เยอะ
อืม ไม่ได้ อยากเก่า
คือเก่า
อืม
เสียมันก็มาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
คิดถึงนะจ๊ะ เอาอีกแล้ว
เอาที่ชวนกันไปเล่น
ผู้สาวว่าจะพาผู้บ่าวน้อยไปโอ้ย
และลีลาแต่จะเศร้าพี่น้องเลย
มือลาว มาลงตอนลงหลีหรือบ่ไปกันนะจ๊ะ
มีแต่บักขอ
บ่เอ้ย มาลงตอนลงหลีกับปลาซะ
มาเลย
เนี่ยเอิ้นกินแกงหน่อไม้
อืม
กินแกงหน่อไม้บ่
อืม
มาเห็นไหม น่าใจเฮ้ย
เบิ่งง่ายๆเลย
บ่ได้จะสวยเนาะ สี่หาโตเฮ้ยกระเทิน มันมาได้ลงของมันได้ลงของลุงซอนบอกกับซื้อเขาจะหาพันปี
มันไปงานเพิ่น มันไปงานเพิ่น
มันมาได้ลงบ่ซะ
เห็น
โอ้
บ่จะหอด
โอ้พี่น้องเอ้ยกินไปตาแซ่บอะลี
หอดสิบลำ
ยัง
อะไรครับ
ห้ากับ8 นาที
เอาว่าจำนวนหนึ่งก่อน ตามมาหุงกับว่าพืชเนาะเฮ้ยเอาคือว่า
ตำหูเนี่ย
เทาลุยแกงหน่อไม้พี่น้อง
แล้วมันลีลามันเป็นตา
ครั้งแรกของแม่น้ำน้องเทนเพิ่นที่ได้กิน
ครั้งแรก
ครั้งแรก
มาแล้ว
คือแม่แบบ
เปิดตัวไหน
เลื่อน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 
เออก็เรียนเป็นอยู่
อะไรกูชวนกู
งัดไปเอาเท่าค่ะ
ส่วนสาวจอยบ่เห็นหน้าเห็นตาพี่น้องเอ้ยก็บ่แปลกดอกเพราะว่าเพิ่นมีผู้บ่าวใหม่พี่น้องเอ้ย
อืมโอ้
ผู้บ่าวเกาหลี ได้ยินว่าโทรไปหากันว่าสิไปหาหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้อง
มันจะเห็นหรือไม่เฮ้ย
อย่าหาไปจกเขาได้จ่อยเอ้ย
จักสิได้หน่อไม้หรือบ่ได้ก็
เออจะไปหาจกเขาได้
ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวนะมึงจ่อยมึงมาหาจงหาแหย่เขาเด้อ
มันบ่ได้ให้ดู มันได้เหี่ยเงา
กินแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้อง
คืออย่างเสียตามปึ้งปึ้งปึ้งในหึงไว้
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บเจ๊เกาเหลาเพิ่น มากินนำเสมอนี่แล้วก็น้องมวย
กินซีมือแม่มินนี่พี่น้อง
ใส่ในปูแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
ปู
สังเกตแม่น้องเทนกิน เพราะว่าเฮานี่ก็สิบ่ระยะห่างพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได๋ก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง